สวัสดีกันด้วยพบกับผม Action อีกแล้ว ในวันนี้ครับผมก็จะมาเล่น Roblox นั่นเองเหมือนเดิมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมมาเห็นอะไรไหมฮะอีเวนต์ครับ เป็น Nerf ครับผมว้าว แล้วก็ในวันนี้นะผมก็จะมาสอนรับไอเทมฟรีทั้ง 2 ชิ้นครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ ไอเทมแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆหมวก แล้วก็มีกระสุนปืน Nerf ล้อมอยู่นะครับ อันที่ 2 เหมือนจะเป็นแว่นตา แล้วก็มีกระสุนอยู่ แถวแถวบริเวณศีรษะนะครับผมนะ มันจะคล้ายๆกับ Valkyrie เลยล่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากในวันนี้ผมก็จะมาสอนรับกันครับ ช่วงนี้ครับผมเห็นโฆษณาเกี่ยวกับ Nerf บ่อยมากเกี่ยวกับ Roblox นะเพื่อไม่การไม่เสียเวลาไม่รอช้าไปเข้าไปดูเลยครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ก็จะมีปืนหลายกระบอกนะครับ ต้องบอกตรงเลยว่าผมเนี่ยชอบปืน Nerf มากครับ แต่ผมไม่มีตังค์คืออันกระบอกหนึ่งแพงมากครับ ประมาณถ้าเฉลี่ยอยู่แล้วอะกระบอกละ2,000มั้ง ถือว่าโคตรแพงครับนี่เป็น map ต่างๆที่จะได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ต้องมาสนใจครับ คือเราต้องซื้อปืนมาแล้วก็เอาโค้ดมากรอกครับ ซึ่ง กระบอกแม่งโคตรแพงกูจำราคาปืนนี้ได้ประมาณเกือบ 3,000 นะ หรือเกินอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ผมไม่ซื้อแน่นอน ในวันนี้ผมจะมาสอนรับสองอันนี้เองครับ นั้นไปดูเลยครับ Enter the Hub เดินมาตรงนี้ครับ เดินมาเลย กด E ครับ Claw Machine ครับ รอแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ได้แล้วมันจะได้คือ Dart Cap นั่นเอง ได้มาแล้วครับนี่ครับเราจะได้เบสมาครับ โคตรเท่ครับ ต่อมาครับชิ้นที่ 2 ครับ มาตรงนี้เลยครับ มาตรงนี้เลยกด E ครับ แล้วก็เลือกปืนที่จะยิงครับ ผมส่วนตัวผมชอบนี่ครับ Shark Seeker ครับไปกันเลย มาลองยิงปืนนี้กันครับ ในชีวิตจริงอยากได้มากเลยปืนพวกเนี้ย แต่ผมมีแค่ปืนพกปืนเดียว โอเคเออเดี๋ยวเอามาเปิดมาให้ยิงเลยครับ โอเคผมไม่ค่อยเล่นเกมยิงนานเลยอาจจะ กากหน่อยต้องขออภัยครับ โอเคครับ258สกอร์ continue ครับ โอเคเราจะได้แล้วครับ เป็น Nerf Dart Gadget นะครับ นั้นเราไปดูที่อวตารของเราเลยครับ โอเคครับ เมื่อเราใส่ทั้ง 2 ชิ้นแล้วนะครับ ก็ปรากฏได้ว่ามันตลกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าเราใส่ทีละชิ้นจะดีกว่าครับ นั้นผมถอดหมวกออกก่อนแล้วกัน เป็นผมไม่ได้บอกว่าก๊อปนะ มันคล้ายกับ Valkyrie มากแบบใส่แทนกันได้เลยอ่ะ แต่ Valkyrie มันจะเป็นแบบขนนกนะครับ โอเคครับ ก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่เลยนะฮะ เฮ้ย สวยนะ เอาตรงก็สวยครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด sub กันด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกม อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เป็นของที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย